อืม
ครับ
ไม่ได้แจกเงินสดไปสร้างเงื่อนไขทำอะไรผมว่าโอ้
อืม
มันมันโบดำจริงๆอะผมว่ามันไม่ใช่โบแดงหรอก
อืม
มันไม่ได้มันไม่ได้มีส่วนทำให้ เขาเรียก
อืม
คนอยู่ด้วยความหวังอะ
ครับ
มันมันก็เป็นแบบนี้สายลมพัดผ่านมาอ๋อมีให้จ่ายเราก็จ่ายไป
อ่าฮะ
อืม
แล้วผมว่าเนี่ยเผลอๆเนี่ย
ครับ
ไอ้ที่จ่ายหนี้ไปแล้วเดี๋ยวหมดนะก่อนหนี้ต่อ
อืม
มันก็วัฏจักรวงจรเนี่ยมันก็ไปไม่หมด แล้วแล้วถ้าเราไปดูนโยบายวันแถลงนโยบายมันมีอยู่ข้อที่รัฐพูดถึงรัฐบาลบอกจะแก้หนี้หนี้อะไรต่อมีอะไรเนี่ยรู้สึกจะเป็นข้อแรกเลยมั้ง
ครับ ครับ
ไปแก้ตรงไหนอ่ะผมถามเนี่ย
อืม
มองไม่เห็นไม่เห็นทางเลยวันเนี้ย
อืม ครับ
มันมันฟังแล้วมันเป็นหน้าหน้าเศร้าใจอ่ะผมว่า
อืม
อืม
เหมือนที่คุณสุปานพูดว่าผมดูแล้วมันก็โอ้โหมันเจ็บนะเจ็บนะเงินเรานะเนี่ย
อืม
มันทำให้เรามีความหวังว่าเฮ้ยไปชุบชีวิตคนแล้วให้คนก็อยู่แบบมีอนาคตหน่อยโอ้โหแม่งไปแล้ว
ครับ อืม
แล้ว แล้วคนบางคนเนี่ยผมดูใน TikTok นะ ไอ้ไอ้คนก็นั่งกินข้าวใส่น้ำปลาไอ้ข้างบ้านใกล้ๆที่ได้เงินหมื่นเฮ้
อืม อืม
เฮ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่นั่งนั่งหันไปมองข้างบ้านเขาทำตาทำปากแบะเสร็จแล้วก็ตั้งแป๊บนึงเขาทำตากินข้าว
โอ้โห อืม
เนี่ยผมว่ามันเป็นปรากฏการณ์เนี่ยอันสิ่งเหล่านี้
ครับ
บางทีอ่ะมัน คุณคิดของคุณแต่คุณบอกว่าบางทีคุณไม่ได้คิดในรอบคอบ
อืม
เนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาในตรงนี้คอยดูเลยมันก็จะปรากฏเฮ้ย
ครับ แล้วมันมันมันกำลังบ่มเพาะนิสัยเสียให้กับคนไทยด้วยนะ
ใช่ใช่
คือ ก็ก็ดูดูจากกระแสข่าวอะว่าเออถ้ารัฐบาลมีมีการแจกเงินแบบนี้เนี่ยเป็นเออบ่อยๆก็ดีสิมันก็คือทำให้คนเนี่ยไม่คิดที่จะแก้ปัญหา
ครับ อืม
นะฮะไม่ไม่คิดที่จะฝ่ายในการประกอบอาชีพรอเดี๋ยววันดีคืนดีรัฐบาลก็เอาเงินมาแจกวันดีคืนดีเอาเงินมาแจกนี่ก็งอมืองอตีนไม่ต้องทำอะไร
ใช่
แล้ว
ใช่
แล้วกรณีนี้เนี่ยผมผมเห็น อีกสิ่งหนึ่งก็คือว่า
ครับ
หน่วยงานภาครัฐเนี่ย เกียร์ว่างนะคุณสุพันธ์คุณคุณรัตน์ชัย
อืม ครับ
คือถ้าทางจังหวัดหรือหรือหน่วยงานในในแต่ละจังหวัดเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วนี่ว่ารัฐบาลจะปล่อยเงินแบบนี้เนี่ยคือเหมือนกับเปิดเขื่อนเปิดประตูเขื่อนทุกบานเนี่ยแล้วปล่อยเงินท่วมทุกจังหวัดเนี่ย
ครับ
คุณไม่แนะนำชาวบ้านเลยเหรอ
อืม
ว่าเฮ้ยลุงป้าน้าอาพี่น้องทั้งหลายที่จะได้กำลังจะได้เงินเนี่ยไม่ต้องไปออกันที่ธนาคารค่อยๆไปก็ได้เงินมันอยู่ไหลมามันอยู่ในบัญชีเรา
อืม
จะใช้เมื่อไหร่ก็ค่อยไปกดสตังค์นะครับไม่ต้องไปแหกไปในวันเดียวต้องไปกดออกมาในทันทีทันใดนะ
อืม
คนคน
เออเงินมันไม่ไปไหน
คนผมว่า คนส่วนหนึ่งที่ไปต่อแถวก็คือเขาหวาดกลัวว่ามันเป็นแค่ลมปากไงเขาไม่เชื่อมั่นนี่มันคือการสะท้อนให้เห็นว่าคนไม่ได้เชื่อมั่นรัฐบาล
เออ ครับ อ๋อถ้าไม่รีบไม่รีบเอาเงินออกมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยววันข้างหน้านี้เงินหมดกูอดเลย
ไป
ผู้
ไปไปดูว่าเงินเข้าจริงหรือเปล่าเอาบัตรไปเช็คในตู้
ใช่ อย่างน้อยบางบางคนถ้าผมดูข่าวนะที่ไม่มีไม่มีบัตรไม่มีอะไรนะไปรอเบิกอ่ะต้องไปเบิกไปรออะอย่างน้อย
ไป คุณ นะ เอาอย่างนี้
เออ
ตัวเลขโชว์บัญชี
คุณศักดิ์ชัยคุณนรัชชัย